สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะในช่อง Paradise Tarot of Love นะคะ วันนี้เมย์จะมาเช็คดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ในปี 2023 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะ การอ่านของเมย์นะคะ เป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เมย์จะอ่านดวงให้กับคุณนะคะ ในส่วนของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ คุณชาวราศีมังกร ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ปีหน้านะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภด้วย เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ คุณชาวราศีมังกร เดี๋ยวเมย์ขอดู การงานของคุณก่อนเลยนะคะ ขยับมานิดนึง โอเค ปีหน้าค่ะ จะมีตัวเลือกในเรื่องราวของการงานนะคะ มาให้คุณได้เลือกนะคะ หรือว่าตัวคุณนะคะ จะมีงานหลากหลายมากๆเลยนะคะ มาให้คุณได้ทำ อาจจะเป็นงานใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการได้เลือกงานทำด้วยนะ คุณจะยุ่งมากเลยนะคะ คุณชาวราศีมังกรในปีหน้านะ เหมือนใครๆอะค่ะ ก็อยากที่จะให้คุณทำงานให้ เขามองเห็นศักยภาพนะคะ ในตัวคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะยุ่งอยู่พอสมควรเลยค่ะ ปีหน้ามีงานมาให้คุณทำแบบไม่ขาดมือเลยอะ ด้วยความรู้ของคุณนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกโดดเด่นมากในปีหน้า ใครๆก็อยากที่จะให้คุณทำงานให้จริงๆนะ เพราะว่าเขามองเห็นศักยภาพของคุณนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยค่ะ มันโดดเด่นมาก แล้วทำให้ใครหลายๆคนนะคะ อยากที่จะให้คุณทำงานให้กับพวกเขาอะค่ะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆอะค่ะ เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ และที่สำคัญนะ คุณจะได้ประสบความสำเร็จด้วยนะ แม้ว่าอุปสรรคมันจะเยอะก็ตามนะคะ แต่ว่าโอกาสใหม่ๆครั้งนี้มันเหมือนมันเป็นหนทางที่จะพิสูจน์ ความเก่งกาจของคุณนะคะ ตัวคุณนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยมีความมั่นใจอะเวลาที่คุณได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยอะเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตของคุณเลยอะค่ะ แล้วเหมือนคุณรู้สึกไม่ค่อยมีความมั่นใจอะนะคะ แต่ว่าคุณจะรับมันนะ คุณจะตัดสินใจทำมันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานนี้อะค่ะ มันจะทำให้คุณอะดู เฉิดฉายในที่ทำงานมากขึ้นกว่าเดิมอะนะคะ มันเหมือนมันเป็นบททดสอบความสามารถศักยภาพของคุณเลยอะค่ะ คุณชาวราศีมังกร คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะ จะผ่านพ้นไป แบบราบรื่นนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณสูงมากเลยอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานนี้อะ ไพ่นะคะ อยากจะแนะนำว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณไม่ต้องเครียดนะ เหมือนคุณจะค่อนข้างคิดเยอะมากๆ ตอนที่คุณจะรับงานนี้อะค่ะ แต่เมย์อยากจะบอกว่างานนี้นะคะ จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ของชีวิตคุณนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย ถ้าเกิดว่าคุณทำได้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณเก่งแล้วก็มีศักยภาพมากพอค่ะ คุณจะ เฉิดฉายมากเลยในที่ทำงานนะคะ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คุณจะต้องงัดความรู้ทั้งหมดของคุณ ความสามารถทั้งหมดของคุณน่ะออกมาใช้ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสำเร็จอะค่ะ คุณจะได้รับชัยชนะ ในที่ทำงานนี้นะ ประมาณนี้ค่ะในส่วนของการเงินนะคะ คุณชาวราศี เอ้ย ในส่วนของการงานนะคะ คุณชาวราศีมังกร เดี๋ยวเมย์ขอไปต่อนะคะ ในส่วนของการเงินของคุณกันนะในปีหน้านะคะ ปีหน้านะคะ เป็นปีที่ไม่ว่า ใครจะเข้ามายืมเงินคุณนะ คุณจะตัดทิ้งออกจากชีวิตหมดเลย คุณจะไม่สนใจคนเหล่านั้นเลย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่เคยใจดีมาตลอด เคยช่วยเหลือใครหลายๆคนมาตลอด เวลาที่เขารู้สึกแบบ เวลาที่เขาแบบอยู่ในสภาวะที่ เศร้าโศกเสียใจอะค่ะคุณจะเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอดเลยแต่ว่าคนเหล่านั้นน่ะไม่เคยที่จะ เห็นความหวังดีที่คุณมอบให้อะค่ะมันเลยทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะของคนที่เด็ดขาดมากในเรื่องของการเงินและชัดเจนมากว่าถ้าใครมายืมเงินคุณคุณจะไม่ช่วยอีกแล้วและถ้าเกิดว่าใครนะคะ เข้ามาขอยืมเงินคุณนะจะต้อง มิตรภาพระหว่างคุณกับเขาจะต้องแบบขาดสะบั้นหันแหลกเลยเพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณช่วยเขามาเยอะแล้วคุณให้เขามาเยอะแล้วและสิ่งที่คุณได้รับจากคนที่คุณคอยช่วยเหลือค่ะก็คือ ความเสียใจ เดี๋ยวเมย์ขอเก็บไพ่สักครู่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณน่าที่จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือใครหลายๆคนนะคะให้เขาตั้งตัวได้ให้เขาแบบ ยืนขึ้นได้อะค่ะด้วยเงินของคุณน่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีแล้วก็มีเมตตานะคะคอยช่วยเหลือพวกเขามาตลอดเลยอะ แต่ว่าทุกๆครั้งอะที่คุณให้เขายืมเงินไปอะคุณค่อนข้างที่จะ balance ตัวเองหนักมากเลยอะค่ะปีหน้าเนี้ยค่ะเป็นปีที่คุณค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนมากเลยว่าไม่ให้ยืมเงินนะคะใครที่จะเข้ามายืมเงินคุณเนี่ยจะต้องโดนคุณฟาดกลับไปแน่นอนนะคะคุณสวมบทโหดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณชาวราศีมังกร หนีไม่พ้นนะในเรื่องของเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ ปีหน้าเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ว่าเพื่อนจะทำให้คุณเสียใจ ในส่วนของการเงินเนี่ยค่ะ บางครั้งนะ คุณอาจจะให้เขาไปอ่ะ ไม่รู้ว่าปีนี้หรือว่าปีหน้าค่ะแต่ว่า เขามีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเสียใจแล้วก็ คุณอาจจะเสียเพื่อนดีๆไปเลยนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยหลังจากที่คุณให้เขายืมไปอะค่ะคุณจะเสียใจมาก เพื่อนเนี่ย มีบทบาทที่จะทำให้คุณเสียใจ แต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ในความที่คุณเสียใจอ่ะ คุณจะยังคงได้รับความรัก จากเพื่อนๆคนอื่นๆจากคนในครอบครัวของคุณนะคะการเงินของคุณปีหน้าเนี่ยจะปังมากเลยนะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยแล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยอะค่ะ คุณน่าที่จะคิดว่าที่ผ่านมานะ มันเป็นอดีตไปละ แต่ว่าปีหน้านี้ค่ะจะเป็นปีที่คุณปังปุริเย่มากเลยในเรื่องของการเงิน สิ่งต่างๆอะค่ะมันจบลงไปละ ถ้า คุณเคลียร์ energy ที่แบบคุณยังเศร้าเสียใจยังคงแบบโศกเศร้าอยู่อะค่ะ ยังเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้อะปีหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นปีที่คุณรู้สึกปล่อยวาง แล้วก็จะรู้สึกว่ามันจบไปแล้วอะก็ปล่อยให้มันจบไป เพราะว่า คุณมีเกณฑ์ว่าคุณได้ทะเลาะกับเพื่อนที่เข้ามายืมเงินคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ปีหน้านี้นะคะ เตรียมรอรับสิ่งต่างๆนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ น่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าคุณน่าที่จะเป่าประกาศไปแล้วแหละว่า ต่อไปนี้จะไม่ให้ใครยืมเงินอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ปีหน้ามีเกณฑ์ที่คุณแบบ จะได้จบ ประเด็นดราม่าต่างๆนะคะโหสิ่งที่คุณรอคอย มันใกล้ที่จะเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนเยอะมากเลย ในส่วนของเพื่อนเนี่ยเยอะมากเลย ยังไงนะคะ บุคคลที่3เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจในเรื่องของการเงิน ถ้าปีนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ปีหน้าคุณรอรับสิ่งดีๆไว้ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกิดในปีนี้นะคะ ปีหน้าอยากให้คุณรู้ไว้นะว่า ถ้าคุณให้คนคนนี้ยืมเงินยังไงนะ คุณก็จะต้องจบลงด้วยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณให้ยืมเนี่ย จบลงแน่นอน อันนี้คือ เมย์ดูไว้ให้ตั้งแต่ ปีนี้ไปจนถึง ปีหน้าเลยเนาะ ตอนนี้ก็มึนๆแล้วนะคะ ตีหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ยังมาอ่านไพ่อยู่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์นะคะ ขอไปต่อนะคะ กับคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรนะ โอ้ ชาว ราศีมังกรที่เป็นคนโสด เมย์รู้สึกว่าคุณมีกำแพงในเรื่องราวของความรักไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ โอ้คุณเดินออกมาจากความรักที่มันผิดศีลธรรม หรือว่าเดินออกมาจากความรักที่ไม่โอเคอะค่ะ ความรักที่ทำให้คุณรู้สึก ฝันร้าย ความรักที่ toxic อะค่ะ แล้วคุณก็ตั้งดาบใส่คนคนนี้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ให้เขาทุกอย่างเลย ให้ทั้งความรู้สึก ให้ทั้ง ความรักอะค่ะ ไม่ว่าคนคนนี้นะจะเป็นแบบไหนในสายตาของใครอะค่ะ เขาคือคนที่ดีมากๆในสายตาของคุณ โอ้โห คุณชาวราศีมังกรนะคะ หลังจากที่คุณมีกำแพงให้ความรัก และคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณ toxic มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งในปีหน้าค่ะ ที่คุณจะ เข้าใจว่า เรื่องราวต่างๆนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าโชคชะตาจำเป็นที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเอนเอียงไปทาง ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะ ประมาณว่า สิ่งที่เราเจอความรักครั้งก่อนๆ มันเป็นเพราะเราเคยทำมาในอดีตชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ ในปีหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาให้คุณเลือกถึง3คนเลยนะ จากหน้าไพ่ที่ไม่เห็น คนที่1อะค่ะ เป็นคนรวย ที่รวยมาก มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินสูงมาก เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของ business นะคะ ทำ business ใหญ่โตอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่ร่ำรวยอะค่ะ อีกคนหนึ่งนะ เป็นคนที่ มีลุคที่แบบขี้เล่นเจ้าชู้หน่อยๆ มีเสน่ห์มาก มีหน้าตาดี อายุมากกว่าคุณ แล้วก็ มีความรักให้กับคุณนะคะ อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างมี บุคลิกที่นิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องพิจารณาคนทั้ง3คนนี้นะคะ ว่าคุณจะเลือกใคร อยู่ที่คุณแล้วอะค่ะ ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ คุณชาวราศีมังกรในปีหน้านี้นะ ค่ะมาต่อกันนะคะ พอดีเมื่อกี้คลิปตัดไปนะคะ โอเค เมย์มีความรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้อะค่ะ มันน่าที่จะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่คุณจำเป็นที่จะต้องเลือกอะนะคะ ด้วยความที่ ปีหน้าเนี้ยค่ะ เป็นปีที่คุณจะมีเสน่ห์แล้วก็มีแรงดึงดูดเยอะมากเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้มีใครหลายๆคนเนาะเข้ามาให้คุณได้เลือกเลยนะคะ คุณชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ บางสถานการณ์เนาะมันจบไปแล้วอะค่ะ คุณควรที่จะให้โอกาส ความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของความรักครั้งใหม่อะนะคะ อยากให้คุณเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยมีมาให้คนน่ะเลือกเยอะแยะเลยอะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคนไหนแค่นั้นเองนะคะ ลอง ดูว่าคนไหนนะตรงใจคุณมากที่สุดนะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวคุณจะโดนลุมจีบนะคะชาวราศีมังกรโดนลุมจีบนะคะ ปีหน้าใครๆก็อยากจีบคุณ ไพ่นะคะบอกว่าในเวลานี้ค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเติมเต็มให้กับตัวเองก่อนนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหงาอะไรอย่างเงี้ย อยากให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าความเหงามันจะอยู่กับคุณไม่นานนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณน่ะเติมเต็มตัวเองให้ความรักกับตัวเองนะคะ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิต ที่คุณมีอิสระให้มากที่สุดเลยนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากเป็นตัวเองแบบไหนก็เป็นนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคุณน่ะคือคนที่มีความหมายที่สุดสำหรับตัวเอง คุณน่ะคือคนที่ มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็ยอมรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันจะมั่นคง แล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอความสัมพันธ์ที่มันยาก ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า ทำไมอ่ะ มันยากจังเลยอะค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าคนที่ใช่อะค่ะ มันจะไม่ยากนะ แต่ที่มันยากอะเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่คนที่คู่ควรสำหรับคุณนะคะ คือชาวราศีมังกรนะ ไปเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ปีหน้าเนอะจะเป็นปีที่คุณจะได้ เลือก ความรักที่ คุณปรารถนานะคะ คุณชาวราศีมังกร ผิดพลาดตรงไหนไม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะมาต่อกันนะคะกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ คู่รักนะคะที่มีประเด็นนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ มันได้จบลงแล้วนะ ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามนะ ในบางท่านนะคะ คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ ในบางท่านคุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะ ไม่อยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าทุกๆสิ่งมันเป็นเรื่องของโชคชะตานะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่จบลงไปนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ถ้าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่อะค่ะ มันเหนื่อยนะ ปีหน้าจะเป็นปีที่คุณจะเดินออกมา แล้วก็โฟกัส ความสุขของตัวเองนะคะ บางครั้ง คุณ อาจจะต้องยอมให้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ มองว่าในปีหน้าคุณน่าที่จะจบความสัมพันธ์ กับใครบางคนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเหนื่อย แล้วก็รู้สึกไม่มีความสุขเลยนะคะ ไพ่เมทุกสำรับนะคะ กระดาษดีมาก ลื่นมากนะคะ ในบางท่านคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่อะค่ะ มันพัฒนาไม่ได้ และมากกว่านั้นคือมันทำให้คุณรู้สึกเหงา แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกเศร้า มันมีเหมือนมันไม่มีนะคะ คุณมีเขานะ แต่ว่า เหมือนคุณไม่มีอะ ความรักของคุณนะคะ ในบางท่านนะ คุณจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ในใจอะ คุณเองคุณก็รู้ว่าเขาอะคือคนที่ใช่ แต่ว่าในบางท่านนะคะ ความสัมพันธ์มันเปิดเผยไม่ได้อะ คุณไม่สามารถที่จะบอกให้ใครหลายๆคนได้รู้อะค่ะว่าคุณกับเขาคบหากันนะ ในบางท่านนะคะ ในบางท่านเขา แอบมีใคร ไว้หรือเปล่า ปีหน้านี้เป็นปีที่คุณจะได้เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ มีแค่คุณกับเขาอะแต่ว่ามีตัวละครอื่นๆนะคะ ที่โผล่ขึ้นมาด้วย คุณเลือกที่จะกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง รักตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ เหมือนปีหน้านี้ค่ะ คุณจะ move on แหละ จากหน้าไพ่นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ ปีหน้าจะเป็นปีที่สดใสของคุณมากๆเลยหลังจากที่คุณ move on นะคะ คุณจะไม่ต้องอยู่กับความรู้สึกที่เหนื่อยหน่าย แล้วก็รู้สึก ว่าความรักมันทำให้คุณรู้สึกแย่ลงไปทุกวันนะคะ การเดินออกมาจากคนคนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยนะ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความสุขนะคะ คุณจะรู้สึกว่า เป็นความสุขที่ ดีมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกมีความสุข คุณอาจจะเหนื่อยมามากพอแล้วอะค่ะ คนเราเมื่อถึงเวลาแบบทนจนถึงที่สุดแล้วอะ ก็รู้สึกว่าไม่อยากทนอีกแล้วอะเนาะ ก็เข้าใจ เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาหน่อยนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีกันย์ ราศีกรกฎนะคะ ราศีเมถุน และธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอคำแนะนำจากนางฟ้าหน่อยค่ะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ถ้าคุณอยากได้ความรักที่โรแมนติก ถ้าคุณอยากได้ความรักที่แสนหวานนะ แต่ถ้าคนคนนี้เขาให้คุณไม่ได้อะค่ะ เมย์รู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมองหาสิ่งนี้จากคนใหม่ๆนะ เพราะเมย์มีความรู้สึกว่าหลังจากที่คุณ move on นะคะ คุณน่าจะได้เจอกับคนที่เขาพร้อมที่จะรักคุณแล้วก็ ดูแลคุณนะคะ รักครั้งใหม่ จริงๆนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักครั้งใหม่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณปลดปล่อยพันธนาการต่างๆที่เกิดจากคนคนนี้ได้อะนะคะ คุณกับเขาอะจะถูกดึงดูด เวลาที่คุณได้เจอกับคนใหม่อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีเคมีที่ตรงกันกับคุณ คุณรู้สึกว่าเห็นแวบแรกแล้วก็รู้สึกว่าโหทำไมมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกันจังเลยอะ แน่นอนค่ะว่า คุณจะได้มีงานมั่น แล้วก็ มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะนะคะ คุณจะได้มีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักอะ แต่เมย์แค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่กับคนที่คุณอยู่ณปัจจุบันนี้อะ คุณจำเป็นที่จะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักที่โรแมนติก แล้วก็พัฒนาได้ไปจนถึงการอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวค่ะ คนคนนี้น่าจะให้คุณไม่ได้ แต่ว่าคุณจะหาได้จากความรักครั้งใหม่นะคะ คุณชาวราศีมังกร คุณจำเป็นที่จะต้องมีความมั่นใจนะคะ ณ เวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณลังเลใจ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แต่ว่าไพ่อะค่ะแนะนำให้คุณนะคะ มีความมั่นใจ แล้วก็อยากให้คุณนะคะ เชื่อว่าสิ่งต่างๆเนาะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องมี พื้นที่ ให้สำหรับบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่มากๆอะค่ะ อย่างเช่น คุณต้องการความรักที่สุขสมหวังอะ แต่ว่าถ้าคุณยัง ไม่สามารถเคลียร์ energy ที่มัน ไม่ดีอะค่ะ ที่มัน negative อะ แล้วความสัมพันธ์ที่มีดราม่าค่ะ คุณจะเอาพื้นที่ตรงไหนในหัวใจอะค่ะ ไว้สำหรับความรักครั้งใหม่อะ ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบ มีประเด็นมีดราม่ากับคนเก่าๆอยู่อะค่ะ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปไม่ได้อะค่ะ ถ้าคุณไม่เคลียร์ออกไป คุณจะเอาพื้นที่ที่ไหน ไว้ให้สำหรับรักครั้งใหม่ที่จะ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขถูกไหม หัวใจมันก็เหมือนแก้วน้ำนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณใส่ทรายลงไปจนมันขุ่นอะ น้ำที่คุณใส่ลงไปอะ มันก็จะ ไม่มีความใสใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเททรายออกไปอะค่ะ แน่นอนว่า น้ำในแก้วอะมันก็จะต้องใสถูกไหมคะ หัวใจของคุณก็เหมือนกันนะคะ ความรักที่ทำให้คุณเป็นทุกข์อะ คุณควรที่จะปลดปล่อยมันทิ้งไปนะคะ แล้วก็ รอรับความรักครั้งใหม่ที่จะสดใสแล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ คุณชาวราศีมังกรนะคะ ผิดพลาดตรงไหนไม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก วันนี้ไม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ